ในที่สุดเราก็หาเจอนะคะ วิมานสังกะสี ออฟฟิศสังกะสีนะคะ เป็นออฟฟิศชั่วคราวนะคะ เพิ่งมาลงได้ สองสาม วันก็ผูกอย่างนี้ไปก่อนนะคะ คือในที่สุดแล้วเราก็หาพื้นที่จนเจอนะคะ แล้วก็ครบหมดทุกจุดนะคะ เราก็ ทำการลงเข็มได้ ลงเข็มให้ครบภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้ให้จบ มันก็จะเป็นเรื่องเสร็จสิ้นของการลงเข็มให้เรียบร้อย แล้วก็จะเป็นฐานรากนะคะ คือทำฐานรากขึ้นมา ก็เหลืออีกจุดหนึ่งคือเป็นจุดที่เป็นออฟฟิศนะคะ แล้วเราก็ เราก็จะมาหาพื้นที่ พื้นที่ที่จะเป็นส่วนของถนน เมื่อได้ทั้งหมดครบแล้วเนี่ย เราหารจากตัวเมตรตารางเมตรของตัวอาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหาถนน แล้วก็ที่เหลือก็จะคงจะเป็น landscape นะคะ ก็จะเสร็จสมบูรณ์ในการวางผังนะคะ เรียบร้อย การออกพื้นที่จริงนะคะ การออกภาคสนามก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่ก็คงไม่หมด ยังไม่หมดนะ ก็คงยังต้องมีมาอีกนะคะ เพราะว่าก็จะมีการยกย้ายต้นไม้ไหมหรืออะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็เอาต้นไม้ไว้นะคะ เอาต้นไม้ไว้เพื่อที่จะ มันคือต้นไม้ใหญ่อะมันควรจะเก็บไว้ค่ะ วันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นในภาคสนามตามนี้นะคะ